สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็จะมาส่องน้องหอยอ่าหอยขมรัตนะ กลางคืนเนาะ การเลี้ยงในที่แคบ เลี้ยงได้หนึ่งตารางเมตรเนี่ย สองร้อยตัวได้นะครับ มัน จำเป็นก็คือออกซิเจน เนาะ ผมทดลองมาละสามวันนะครับ ตั้งงบเอาไว้สามหมื่นไม่มีปัญหาเลยนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงเลี้ยงด้วยกันเยอะๆเนี่ย สิ่งที่เราได้ก็คือว่าการ featuring ผสมพันธุ์ การออกลูกเนาะนี่ลูกของเขานะครับ อ่ะ ลูกของเขาเดินมาเต็มเลย ลูกของเขาลูกลูกน้องหอยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวลูกยังเกาะหลังอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ลูกเกาะหลังอยู่ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลูกเกาะอยู่ แล้วลูกหอยจะเกิดเยอะมาก เรามาถึงพูดถึงเรื่องการให้อาหารดีกว่าเนาะ เนี่ยลูกหอยจะปฏิสัมพันธ์กันแล้วก็เริ่มเกิดนะครับ เริ่มเกิด นะครับ โอเคครับ